ครับผมสวัสดีครับสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ช่องโอถนัดขวาทุกคนครับผม แล้วก็สวัสดีพี่น้องที่ เพิ่งเข้ามาเบิ่ง ช่องเด้อครับผม มื้อนี้พอดีเห็นหัว Hino ครับผม น่าจะเป็น ซีรีส์เจ็ดร้อยครับผมตัวนี้ ลูกพี่เพิ่นกำลังสไลด์กระบะอยู่ เป็นหัวนอกเครื่องนอกครับผมแต่ว่าเป็นคัสซี่ตัวเก่า นี่ครับผมเดี๋ยวให้เพิ่น สไลด์ลงจบก่อนเดี๋ยวไฟขึ้นไปเบิ่งหน้ารถน้ำเพิ่นครับผม เดี๋ยวขึ้นไปขอความรู้น้ำเพิ่น วางเลยพี่วางเลย รถแบบนี้เขาเอิ้นรถโลออฟครับผม รถโรออฟ เครื่องนี่บ่มั่นใจเด้อเดี๋ยวต้องไปถามลูกพี่เพิ่นเบิ่งก่อน ไปอีกนิดนึงลูกพี่ โอเคครับ ครับผมตอนนี้ขึ้นมาเทิงหน้ารถแล้ววันนี้มา เบิ่งหน้ารถน้ำลูกพี่เพิ่นครับ อันนี้เป็น Hino อีหยังลูกพี่ก่อนนี่ Hino
ซีรีส์เจ็ดร้อย
ซีรีส์เจ็ดเท่าไหร่นี่
เจ็ดร้อย
ซีรีส์เจ็ดร้อยเครื่องไหมเครื่องจักแรงตัวนี้
เครื่องสี่หนึ่งศูนย์สี่สองศูนย์อะไร
เอ่อ สี่หนึ่งศูนย์หรือสี่สองศูนย์นี่แหละประมาณนี้แหละครับผมตัวนี้เป็นเป็นเจ็ดเกียร์เนาะพี่เนาะ
ครับเจ็ดเจ็ดเกียร์
แม่นบ่ บ่มีห้องบ่มีหยังเลยบ่
บ่ไปอย่างเดียว
มีเกียร์ลงเกียร์โลมีเกียร์พิเศษอีหยังบ่
บ่มี บ่มีเลย
มีหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแล้วก็ถอยซื่อนี่บ่
แม่น
แล้วมีโตอีหยังอีกที่ว่ามันมันต่างจากรถบ้านเฮาเนี่ย
เดี๋ยวตัวอย่างนะ
บ่บ่มีหยังกันบ่ พวกระบบพวกปุ่มหลายๆจังซี่มันแม่นอีหยังแน่นี่ อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ไปเบิ่งไกลๆก่อน ขออนุญาตนั่งเทิงๆครับ สิได้เบิ่งซับๆอ้าวนี่ครับเบิ่งโอ้จักนิ้วหนูพี่นี่
อันสิบสอง
สิบสองนิ้วตีเองบ่นี่ ป๊าด
เอาอะไรเห็นไง
เอาใส่ไงปะนี่มันติดนอนได้บ่ล่ะพี่ล่ะสองฝั่งมันบ่
เอากันทางกันทิพย์
สิบสอง อันฝั่งนี้สิบ
แม่น
ฝั่งนี้สิบสองเอา มีหยังเนี่ย
อันเดียวกันแล้วกับรถบ้านเฮาน่ะ
แม่นบ่ โอ้แต่ว่ามันเป็นภาษาอันนี้ติ
อัน
เป็นภาษาญี่ปุ่น
อันหลอกกับของเขา
เออเออเออเอาอ่านบ่ออกก็อ่านบ่ออก
สวิตสวิตอย่างแนว
อืมอืมเบิ่งเด้อเบิ่งเกียร์นี่ครับ หัวเกียร์กะ เนี่ย อ๋อมาถอย นี่ ให้เบิ่งก่อน หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดประมาณนี้ครับผมอันนี้เป็นแอร์โอ้นี่บ่ชุดควบคุมแอร์
แมน
ตั้งออโต้ของซี่บ่
ครับ
อ๋อแล้วก็เป็นคล้ายๆรถปิกอัพเหรอเนาะ
คล้ายๆกันกับปิกอัพ
เป็นกดเอาบ่ได้หมุนเอาคือจัง บ้านเฮา อืมอืมอืม นี่ครับผมเป็นเป็นภายในหน้ารถเป็น อ๋อประมาณนี้ครับผมคอนโซลหน้ารถ เป็นหัวนอกเครื่องนอกแต่ว่าเป็นเป็นคัสซี่ไทยเนาะเป็นเป็นเป็นคัสซี่ของ
แมนครับครับพี่
Hino ตัวเก่า
มาจากหัวกับชุดข้างหน้ากับเครื่อง
อืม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 อ๋อ
ชุดชุดหนาไหมของเขาเบิด
อืม เออเออเออ เอา คาดหน้าอ๋อมองมองว่างเครื่องมองหยังกันบ่
แมน
เออเออเออแต่ว่าคัสซี่ยังเป็นอันเก่า
คัสซี่เขา
อ่าอ่าคัสซี่เฮาโอเค
ชุดหนาชุดเครื่องชุดเกียร์
อ่าอันนี้ก็เป็นชุดควบคุมรถ โลออฟ คือจังรถบ้านเฮาเนี่ยครับผม ชุดตัวนี้เป็นชุด ชุดเก่าเบิด อืม เอาเดี๋ยวให้ลูกพี่เพิ่นสไลด์กลับมาก่อน กากบาทกากหางมาปึ๊บ โอเค อันนี้เป็นเป็นกระจกไฟฟ้าป่ะลูกพี่ แม่นบ่เออเออใส่เอา
แม่นนี่ นี่ไฟไฟยังหัว
ใส่ใส่อันอันนี้ไฟอ๋ออันนี้ไฟหัวเก๋ง
อ่าอันนี้
อันนี้ก็เป็นโตปรับกระจกอันนี้ไส้ไส้ขวา
ปรับกระจกนี่นี่
ปรับ ปรับเข้าปรับออกบ่
นี่ปรับ
พับได้บ่
ปรับปรับ
พับพับ
ปรับได้ นี่
อันนี้พับกระอ๋อนี่ มันเป็นโตพับกระเอา
นั่นหักเลย
โอ้ย
แต่มัน
<laughs> พับเพียงโพดขาหักเอา เอาเลยไปเบิ่งก่อนเบิ่งก่อน ให้ลูกพี่เพิ่นพับเบิ่งให้ขาหักเลยครับบ่ค่อยได้พับเลยพับไป พับขา อ๋อ ครับผมอันนี้เป็นเป็น ภายในหน้ารถ กะบ่มีหยังแตกต่างกันหลายครับผมก็มีแตกต่างเพียงรูปทรง ครับผม ตัวนี้ก็อาจจะบ่แม่นโตใหม่ก็เลยจะประมาณนี้ครับผม เรื่อง อ่า ลักษณะแล้วก็รูปทรงต่างๆภายในรถครับนี่ประมาณนี้แหละ แล้วก็เป็นพวงมาลัยอันนี้ ผมเพิ่นจะมีโต เพิ่นจะมีตัวไอ้ ล็อกรอบเครื่องล็อกหยังกับประมาณนี้แหละครับแต่ว่าผมงงแต่ว่ามันมี คือมีเจ็ดเกียร์นี่แหละย่ำดันเขาดันหยังนี่คือว่ามันแห้งแล้วคือจังใดครับ พี่น้องคนใดที่ขับ Hino รุ่นนี้อยู่ถ้ามีความรู้อยากจะแนะนำเพิ่มเติมก็สามารถแนะนำเพิ่มเติมได้เด้อครับเด้อ สำหรับ Hino รุ่นนี้เนี่ยผมก็อยากฮู้คือกันครับเพราะว่าเครื่องถ้าเครื่องมันหลายๆอย่างคือเกียร์หน่อยปัญหารถบ้านเฮาเครื่องสามร้อยเครื่องสองร้อยเจ็ด สองร้อยแปดนี่ก็มีตั้งเจ็ดเกียร์แปดเกียร์แล้วครับผม เป็นเกียร์สองของ เอาเอา วางไว้หม่องเก่าก็ได้บ่ล่ะ
แต่อย่างนี้นี่
วาง เออไป
เก็บได้บ่เลย
หายังล่ะ
แต่อย่าง เก็บได้บ่เก็บบ่เด้อ
จะเอาไปยัง
บ่มันสิแตกของเพิ่น
อ๋อบ่ไปยังเหยียบไปรถสายยางไป โอเคครับขึ้นไปซ่อมเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเอากระบะอีกกระบะหนึ่งไปว่าง แต่ว่าดันเขาดันเนินเนี่ยปกติอยู่บ่
ปกติ
ใส่เกียร์สามเกียร์สี่ไล่แล่นไปธรรมดานี่แม่นบ่
เฮ็ด
โอ้
เขาจะแบกลากพ่วงไปก็เต็มที่ก็เจีย เจีย หกหรือ
อ๋อ
หก เจียหกเว้ย
อืมอืม
ไม่ฮอดเจียห้าหรอก
เออ เกียร์หกเกียร์ห้านี่แล่นแล่นแถวใดแน่นี่แล่นนี่บ่เราย่องชลบุรีแถวแถวนี่บ่
แม่นครับแม่น
อ่าอ่าอ่าคือคือกับมีเขามีเนินปกติธรรมดาเนาะบ่ได้ถึงกับดันเขาสูงๆครับ
นั่งขึ้นเขาจะแบกกับเจียเจียหก
อ๋อ
ลากลากลากพ่วง
อ๋ออ๋ออ๋อ เขาตะแบกเกียร์หกก็โอเคอยู่ เขาตะแบก โอเคครับผมเดี๋ยวให้ลูกพี่เพิ่นว่าง อ้าวเนี่ยประมาณนี้แหละครับผมข้างในกะขับคือรถบ้านเฮานี่แหละ พวงมาลัยกะปรับได้คือกันมีมีถุงลมบ่ลูกพี่รุ่นนี้
ผมอะไร
มีมีแอร์แบ็กบ่
เนี่ย
ครับ
มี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 กัน
มีวะมีมีแอร์แบ็กมีหยังปกติเนี่ยเออเออ
มีกัน
ครับผม เพราะว่ามันเป็น อ๋ออ่ะ เห็นผู้สาวแนวอะไรเนาะลูกพี่ พวก เอาเอาละเอาละ <laughs> โอเคเดี๋ยวให้ลูกพี่เพิ่นถอยอันนั้นก่อน ไปใส่มาลูกพี่เมื่อคืนนี่
แต่นครปฐมเลย
นครปฐมอ๋อไปนครปฐมมา
ครับ กำแพงแสนผม
กำแพงแสนครับครับ อันนี้ว่างกระบะเรียบร้อยก็สิกลับบริษัทมันวะนี่
แม่นครับแม่น
เอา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 โอเคเอาลูกพี่เอา
ขอบคุณครับ
ครับผมครับผม เป็นลูกพี่เพิ่นมาแลนงานนำครับผมมื้อนี้ เอาโอเคลูกพี่
เอาน้ำไหนเอาน้ำไหน
อันไหนครับ ฝากเอกสารเออเด้อเอาไว้นี่แล้วเดี๋ยวผมมาเอาเดี๋ยวผมเคลียร์ให้
เอาตังค์มาก่อน
เออเดี๋ยวให้
สามร้อยเจ้าเปิดสามร้อยยี่สิบ
เออเออเออเดี๋ยวให้ เงินอยู่หน้ารถโอเคครับผมเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ฝากไว้สักนี้ครับผม
ครับ
พ้อกันใหม่คลิปหน้าเดี๋ยว มีจังหวะดีๆโอกาสดีๆเดี๋ยว พาไปเบิ้งครับผมเห็นรถฮีโน่ผมก็อยากหู้อยู่ครับผมเรื่องรายละเอียดฮีโน่ผมบ่ค่อยสันทัดปานใดเนาะโอเคครับผมลูกพี่สวัสดีครับสวัสดีครับครับผมครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับลูกพี่เพิ่นให้ขึ้นมานั่งรถน้ำ
ครับครับครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวไปเบิ้งเพิ่นสไลด์กระบะครับ โอ้เบิ้งสเต็ปเพิ่นจะหลายกว่าเฮานะครับหนึ่งสองสามสเต็ปครับผม อ่ะ โอเคยาวๆเลย